Horizon Voyager ได้รับการยกย่องอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมการบินสมัยใหม่ในฐานะหนึ่งในอากาศยานที่น่าจับตามองที่สุด ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยความอเนกประสงค์และวิศวกรรมที่ก้าวหน้าแตกต่างจากแนวคิดการบินเชิงทดลองจำนวนมากที่ยังคงอยู่ในกระดาษ เครื่องรุ่นนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่การทดสอบจริง และความก้าวหน้านี้ได้ดึงดูดความสนใจจากทั้งผู้ที่ชื่นชอบการบินและผู้เชี่ยวชาญ จุดเด่นไม่เพียงแค่สมรรถนะและประสิทธิภาพ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการตอบโจทย์ช่องว่างที่แท้จริงขององค์การขนส่งภูมิภาค ภารกิจทางการแพทย์และบริการขนส่งทางอากาศในอนาคต แทนที่จะพึ่งพาระบบโรเตอร์ปรับเอียงที่ซับซ้อน Horizon Voyager เลือกใช้แนวทางที่ปฏิบัติได้จริงและก้าวล้ำ ด้วยเทคโนโลยีพัดลมในปีกที่ช่วยให้ขึ้นลงในแนวดิ่งได้อย่างปลอดภัย และสามารถเปลี่ยนเป็นการบินไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นเมื่อพัดลมถูกปิด ทำให้ลดความเสี่ยงและความซับซ้อนทางกลไกเมื่อเทียบกับ eVTOL แบบดั้งเดิม สมรรถนะคือหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Voyager โดยมีระยะการบินที่เหนือกว่าคู่แข่ง eVTOL ส่วนใหญ่คาดว่าจะบินได้ไกลราว แปดร้อย กิโลเมตร ในการปฏิบัติการปกติและสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อบินระยะไกลทำให้ไม่จำกัดอยู่เพียงแค่เส้นทางสั้นๆ เท่านั้นสิ่งนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญต่อการเชื่อมต่อระหว่างเมือง และยังเหมาะสมกับภารกิจฉุกเฉินที่ต้องการระยะทางไกล นอกจากนี้ความเร็วเดินทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงยังทำให้ครอบคลุมระยะทางได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจไม่เพียงแต่กับเฮลิคอปเตอร์ แต่รวมถึงเครื่องบินภูมิภาคบางรุ่นด้วย การผสมผสานระหว่างความจุความเร็วและระยะทางทำให้ Horizon Voyager มีความอเนกประสงค์สูงเหมาะสมทั้งการโดยสารการขนส่งสินค้าและการใช้งานด้านการทหาร ด้านความปลอดภัยถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ Horizon ให้ความสำคัญสูงสุดวิศวกรได้ออกแบบระบบพัดลมยกตัวให้มีความทนทานและมีระบบสำรอง โดยในการทดสอบเบื้องต้นเครื่องยังคงสามารถลอยตัวได้แม้สูญเสียกำลังยกไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงและความปลอดภัยขององค์การออกแบบ นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดยังช่วยให้ไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จไฟ ทำให้ใช้งานได้ในพื้นที่ห่างไกลหรือสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย อีกทั้งยังสามารถบินได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงสภาวะที่มีน้ำแข็งเกาะซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งหลายรายที่จำกัดอยู่เฉพาะสภาพอากาศที่ดี การตอบรับจากตลาดก็เป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก เนื่องจาก Voyager สามารถเชื่อมโยงแนวคิดการออกแบบแห่งอนาคตเข้ากับการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ในขณะที่หลายโครงการ eVTOL ถูกวิจารณ์ว่าเกินจริงหรือยากต่อการขยายผล Horizon Aircraft กลับเลือกเส้นทางที่สมดุลระหว่างนวัตกรรมและความน่าเชื่อถือ ระบบขับเคลื่อนไฮบริดช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับภารกิจของเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากโดยเฉพาะในการขนส่งผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องอาศัยความเร็วและประหยัดต้นทุน อีกทั้งหน่วยงานรัฐบาลและการทหารก็เริ่มให้ความสนใจในศักยภาพการใช้งานสองรูปแบบ เนื่องจากเครื่องมีความสามารถในการบรรทุกสูงและปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์ ความก้าวหน้าในการทดสอบยิ่งทำให้ Voyager น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น โดยในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า รุ่นต้นแบบขนาดใหญ่สามารถเปลี่ยนจากการลอยตัวด้วยพัดลมในปีกไปสู่การบินไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ระบบลักษณะนี้ประสบความสำเร็จในสภาพจริง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงยืนยันความถูกต้องของแนวคิด แต่ยังทำให้ Horizon ขึ้นแท่นผู้นำในนวัตกรรมเครื่องบินไฮบริด บริษัทกำลังเร่งพัฒนาต้นแบบขนาดจริง เพื่อเป้าหมายการรับรองและเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันสามสิบ โดยสรุป Horizon Voyager คือการก้าวกระโดดที่สดใหม่และมีความน่าเชื่อถือในตลาดการบิน มันเป็นการผสมผสานระหว่างความทะเยอทะยานแห่งอนาคตและวิศวกรรมที่ใช้ได้จริง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อโชว์ แต่เพื่อใช้งานในโลกจริงด้วยระยะการบินที่ยอดเยี่ยมการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ทำให้ Voyager มีศักยภาพที่จะกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ทรงอิทธิพลที่สุดของทศวรรษหน้า ไม่ว่าจะในฐานะบริการแท็กซี่ทางอากาศ การขนส่งผู้โดยสารระหว่างเมือง การแพทย์ฉุกเฉิน หรือแม้แต่การป้องกันประเทศ หาก Horizon เดินหน้าตามแผนที่กำหนดไว้เครื่องลำนี้อาจเป็นตัวกำหนดมาตรฐานใหม่ของการบินไฮบริด และปูทางไปสู่การเดินทางทางอากาศที่ปลอดภัย ประหยัดและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นทั่วโลก